ผลการเลือกตั้งทั่วไปเยอรมนีมาตามนัดเลยนะคะพรรคขวาจัดเนี่ยได้คะแนนพุ่งเยอะนะคะแต่ว่าเป็นการพุ่งแบบยังไม่ได้ชนะที่หนึ่งค่ะที่หนึ่งนั้นเป็นพรรค ซี ดี ยู ซึ่งเป็นพรรคเดิมนะคะของอดีตนายกรัฐมนตรีอังเกลาแมร์เคิลสตรีหญิงเหล็กของเยอรมนีค่ะรอบนี้ ซี ดี ยู ซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นพรรค conservative นะคะสายอนุรักษ์นิยมค่ะได้คะแนน ยี่สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะผู้นำพรรคมีชื่อว่าฟรีดริกแมสนะคะอายุ หกสิบเก้า ปีคนนี้กำลังจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของเยอรมนีแทนนายโอลาฟโชสค่ะส่วนที่สองนั่นก็คือพรรค เอ เอฟ ดี ซึ่งเป็นพรรคขวาจัดนะคะได้คะแนนมาถึง ยี่สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นประมาณเกือบๆสองเท่าจากการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเลยนะคะถือว่าเป็นผลงานที่ดีที่สุดของพรรคเลยแน่นอนค่ะว่า คนเยอรมนีเองนั้นหันไปเลือก เอ เอฟ ดี นะคะเพราะว่าไม่ไหวแล้วจริงๆกับปัญหาผู้อพยพปัญหาอาชญากรรมแล้วก็ราคาพลังงานที่มันพุ่งสูงก็เลยเลือก เอ เอฟ ดี เป็นทางเลือกเพราะว่าพรรคนี้เขามีความชัดเจนมากๆเลยนะคะเรื่องของการต่อต้านผู้อพยพแล้วก็มีนโยบายที่ค่อนข้างจะเป็นมิตรกับรัสเซียซึ่งในช่วงการหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยทั้งโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐแล้วก็อีลอนมัสก์เนี่ยช่วยกัน endorse สนับสนุน เอ เอฟ ดี กันอย่างเต็มที่แบบโฉงฉางเปิดเผยเลยทีเดียวนะคะในขณะที่ พรรคของนายกรัฐมนตรีโอลาฟโชสพรรค เอส ดี พี ค่ะรอบนี้ผลงานก็ถือว่าแย่สุดเลยนับตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สองเป็นต้นมานะคะได้คะแนนเพียง สิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ มันก็สะท้อนชัดเจนนะคะว่าชาวเยอรมันไม่เอานโยบายแบบนี้ซึ่งพรรค เอส ดี พี ของโอลาฟโชสนั้นเป็นพรรคกลางซ้ายค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเยอรมนีเขาก็คล้ายๆกับไทยหรือว่าไทยเนี่ยพยายามจะเลียนแบบเยอรมนีก็เป็นอีกมุมหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็คือต้องจัดตั้งรัฐบาลผสมไม่มีพรรคไหนสามารถเป็นรัฐบาลพรรคเดียวได้นะคะเพราะว่าเสียงไม่พอค่ะแล้วรอบนี้นะคะทางพรรค ซี ดี ยู ซึ่งเป็นพรรคอนุรักษ์นิยมประกาศออกมาแล้วนะคะว่าจะไปจับมือกับพรรคโอลาฟโชส เอส ดี พี ซึ่งเป็นซ้ายกลางจะจัดตั้งรัฐบาลคืออุดมการณ์ไม่ค่อยตรงกันนะคะส่วนหนึ่งเป็นพรรคหนึ่งเป็นอนุรักษ์นิยมอีกฝั่งหนึ่งเป็นซ้ายกลางเนี่ยแต่ว่าเขาบอกเดี๋ยวเขาไปรวมกันได้มีนโยบายบางอย่างที่ใกล้เคียงกันเพราะว่าไม่มีทางจะจับมือกับพรรคขวาจัดอย่างแน่นอนค่ะ ขณะเดียวกันนะคะนายกคนใหม่ว่าที่นายกคนใหม่ของเยอรมนีนะคะซึ่งชื่อว่าฟรีดริกแมสเนี่ยเขาก็มีการให้สัมภาษณ์หลังผลการเลือกตั้งเนี่ยหลายรอบเลยนะคะพูดถึงว่าเอ้ยยุโรปเนี่ยจะต้องมีความเป็นอิสระจากสหรัฐนะเพราะว่าเห็นแล้วว่าสหรัฐเขาก็ไม่แคร์เขาก็แบบ ignore เราไม่ได้สนใจเรานะคะเพราะฉะนั้น priority ที่เขาจะทำอย่างแรกเลยคือจะทำให้ยุโรปกลับมาแข็งแกร่งโดยเร็วที่สุดเพื่อจะได้เป็นอิสระจากสหรัฐอย่างแท้จริงไปทีละ step นะคะในขณะเดียวกันค่ะอย่างเช้าวันจันทร์นี้เองวันจันทร์ที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ซึ่งครบรอบสามปีสงครามยูเครนนะคะก็ออกมาประกาศค่ะว่ายุโรปเองก็จะเคียงข้างยูเครนต่อไปนะคะยังคงเป็นพันธมิตรที่เหนียวแน่นของยูเครนเช่นเคยค่ะ